สวัสดีครับนักศึกษานิสิต <coughs> วันนี้นะครับเรามาเรียน เรื่อง Sum นะครับหรือว่าการรวมผลรวมใน Excel แล้วก็ในส่วนของการแปลงนะครับการแปลงจากตัวเลขให้เป็นตัวอักษรกันนะครับผมเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผม <coughs> อ่ะนะครับตอนนี้เนี่ยในไฟล์ Excel เรานะครับมีตัวอย่างข้อมูลอยู่ทั้งหมดสี่ชุดนะครับหรือสี่ลำดับนะครับผม นะครับก็จะมีอ่าบอกเลยครับว่าแต่ละคนมีเงินเดือนเท่าไหร่นะครับเช่นนาย A สุดหล่อมีเงินเดือนทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทนางสาวแสนดีอย่างมากมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นายวสุแสงแก้วมีเงินเดือน เก้าพัน บาทนะครับนายมากแมนสุดแมนมีเงินเดือน เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับผมคราวนี้เราบอกว่า เราอยากรวมผลรวมของทั้งสี่คนเนี่ยนะฮะตั้งแต่อันดับที่หนึ่ง นะนี่คืออันดับที่หนึ่งนะฮะนี่คือระดับที่หนึ่งนะฮะ จนถึงระดับที่สี่นะครับจนถึงระดับที่สี่นะฮะจนถึงระดับที่สี่เนี่ยตั้งแต่หนึ่งหมื่นจนถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเราทำอย่างไรนะครับ นะฮะ <coughs> ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะทำนะครับเราเมาส์นะครับเมาส์นะครับไปคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการจะ เอาไว้รวมผลรวมนะครับในที่นี้ก็คือในส่วนของเซลล์ ดี แปด นะครับ ดี แปด นะครับ ดี แปด เอาเมาส์คลิกเลยครับอ่าพอเราเมาส์คลิกนะสังเกตนะครับว่าพอเราเมาส์คลิกแล้วปุ๊บเนี่ย อ่าจะมีกรอบสีเขียวๆอ่าอยู่ที่เซลล์ตัวของ ดี แปด โดยทันที คราวนี้เราทำไงต่อนะครับให้เราพิมพ์สูตรนะครับ อ่าอันดับแรกคือให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับครับเครื่องหมายเท่ากับ ในการใช้สูตร Excel ทุกครั้งนะครับเราต้องพิมพ์ด้วยเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับผมเท่ากับแล้วสูตรผลรวมก็คือ sum นะครับ sum sum นะครับ sum อ่าแล้วทำไงต่อนะครับวงเล็บเปิด นะวงเล็บเปิดพอเป็นวงเล็บเปิดปุ๊บเนี่ย สูตรตัวนี้คืออะไรก็คือว่ามันจะทำการ เอาข้อมูลตั้งแต่อันแรกถึงอันสุดท้ายที่เราต้องการจะหาผลรวมเนี่ยมาทำการบวกด้วยกันนะครับผมถามว่าอันแรกเราคืออะไรครับนี่ไงฮะนายนาย A สุดหล่อก็คืออยู่ในเซลล์ที่ D ดี สี่ นะครับเอาเมาส์คลิกที่ ดี สี่ เลยครับปึ้งพอเราเมาส์คลิกที่ ดี สี่ สังเกตนะครับอ่า มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็วิ่งไปไปเส้นประวิ่งไปวิ่งมานะครับและสูตรผลรวมเนี่ยเห็นไหมฮะว่า ตัวของ ดี สี่ มาโผล่อยู่ข้างล่างที่ sum แล้วเห็นไหมฮะ คราวนี้เราบอกว่าเราจะเอาตั้งแต่ ดี สี่ จนถึงเท่าไหร่ฮะ ดี เจ็ด คือ record สุดท้ายนะครับที่เราจะหาผลรวมทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรเราสามารถทำได้สองแบบนะครับสองแบบ แบบแรกก็คือคลิกที่ ดี สี่ แล้วใช่ไหมฮะพอเราคลิกที่ ดี สี่ นี้ปุ๊บมันจะขึ้นเป็น ดี สี่ ปุ๊บแล้วทำไงใส่เครื่องหมาย colon ครับ colon นะครับ colon อ่าพอเราใส่เครื่องหมาย colon ปุ๊บอ่าใส่เครื่องหมาย colon โทษฮะใส่เครื่องหมาย colon นะฮะใส่เครื่องหมายโคลอนนะฮะพอใส่เครื่องหมายโคลอนปุ๊บแล้วทำไงต่อมาคลิกที่ตัวสุดท้ายก็คือ ดี เจ็ด ครับ ดี เจ็ด คลิกที่ ดี เจ็ด เลยฮะ อ่าพอเราคลิกที่ ดี เจ็ด ปุ๊บตัวสุดท้ายปุ๊บทำไงต่อใช้เครื่องหมายวงเล็บปิดครับแล้วกดปุ่ม enter ครับ อ่าสังเกตนะครับพอเรากดปุ่ม enter ปุ๊บอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันทำการรวมผลรวมให้เราก็คือ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท นี่คือแบบแรกนะครับในการในการใช้สูตร sum นะครับแบบที่สองแบบที่สองทำไงเหมือนเดิมครับเราหาเซลล์ว่างๆที่เราต้องการจะใช้ใช้สูตร sum แบบที่สองนะครับอ่ะผมเลือกเป็น ดี เก้า นะครับ ดี เก้า ผมเอาเมาส์คลิกที่ ดี เก้า แล้วกดเครื่องหมายเท่ากับ คราวนี้ผมพิมพ์สูตรเหมือนเดิมครับ sum แล้วก็ภายในวงเล็บเปิด พอภายในวงเล็บเปิดปุ๊บเราบอกแล้วใช่ไหมครับว่าสูตร sum ก็คือว่าเป็นการเอาตัวเลขตั้งแต่ชุดแรกจนถึงชุดสุดท้ายมาทำการบวกกันนะครับในที่นี้ก็คือตั้งแต่ ดี สี่ จนถึง ดี เจ็ด ถูกไหมครับคราวนี้เราจะเลือกชุดแรกก่อนก็คือ ดี สี่ อ่าพอเราเลือก ดี สี่ ปุ๊บนะมันจะขึ้นเป็นรูปของสี่เหลี่ยมเส้นประวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ถูกไหมฮะแล้วก็มี ดี สี่ อยู่ข้างล่าง คราวนี้เราบอกว่าเราจะลากถึง ดี เจ็ด ได้อย่างไรนะครับเราเมาส์เหมือนเดิมครับเมาส์นะครับมาที่หัวมุมล่างของ ดี สี่ นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะฮะเราเมาส์มาติ๊กที่หัวมุมล่างเนี่ยสังเกตนะครับว่าเมาส์สัญลักษณ์เมาส์นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากเครื่องหมายบวกกลายเป็นเครื่องหมายลูกศรสองหัวแล้วนะครับแล้วทำไง คลิกลากลงมาเลยครับจนถึงระดับที่สี่คือ ดี เจ็ด นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย และสังเกตต่อนะครับว่าสังเกตต่อนะครับว่า ตัวของ sum ข้างล่างเนี่ยมันเปลี่ยนให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยเห็นไหมฮะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปคลิกอะไรเลยทั้งสิ้นพอเราไปอย่างนี้ปุ๊บทำไงต่อกดปุ่ม enter ครับ พอเรากดปุ่ม enter ปุ๊บ สูตรสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะได้เป็นผลรวมมาให้เหมือนกันนะครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่ากันไหมเท่ากันครับสูตรการเขียนเหมือนกันไหมเหมือนกันครับต่างแค่นิดเดียวครับก็คือว่าการที่เราพิมพ์กับการที่เราลากเท่านั้นเองนะครับผมคราวนี้ sum เสร็จแล้วปุ๊บคราวนี้เราบอกว่า เราจะแปลงตัวเลขผลรวมทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทตัวนี้ ให้เป็นตัวอักษร <coughs> นะครับให้เป็นตัวอักษรเป็นตัวเลข สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทถ้วนนะครับทำยังไงใช้สูตรเหมือนเดิมครับใช้สูตรคราวนี้เราเลือกเอาพื้นที่เซลล์ว่างๆที่เราต้องการจะทำเป็นเป็นตัวอักษรนะครับทำตัวอักษรก็คือในที่นี้ผมเลือกเป็น ดี สิบเอ็ด นะครับ ดี สิบเอ็ด ผมกดปุ่มเครื่องหมายเท่ากับครับเครื่องหมายเท่ากับคราวนี้ผมพิมพ์สูตรนะครับ BahtText นะครับ BahtText B A R B A H T E X T นะครับนี่เห็นไหมฮะ <coughs> พอเราพิมพ์เครื่องหมาย BahtText ปุ๊บมันจะขึ้นให้มาเป็นอย่างนี้อ่าพอขึ้นเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วทำไงนะครับเราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ให้หมดก็ได้นะครับพอเราพิมพ์คำว่า บี เอ ปุ๊บแล้วเราก็เลือกเลยฮะว่าจะเป็นตัวไหนนะครับว่ามันเป็นตัวนี้ปุ๊บนะฮะให้เรากดปุ่มแท็บนะครับปุ่มแท็บที่คีย์บอร์ดแล้วครับนะฮะพอเรากดปุ่มแท็บที่คีย์บอร์ดปึ้งอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะขึ้นสูตรให้เราเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์แล้วนะครับคราวนี้พอมันขึ้นสูตรปุ๊บมันจะมีเครื่องหมาย วงเล็บเปิดให้เราไอ้ตรงนี้ถ้ามี cursor scroll อยู่ตรงนี้ standby ให้กับเรา แล้วตรงนี้เอาไว้ทำอะไร ให้เราเลือกเซลล์ที่เราต้องการแปลงจากตัวเลขเป็นตัวอักษรนะครับผม ในที่นี้ผมขอเลือกเป็น ดี แปด นะครับผม ดี แปด ผมคลิกเลยครับ อ่าพอผมเลือก ดี แปด ปุ๊บสังเกตต่อนะครับ เวลาเราเลือกเซลล์ไหนมันจะมีเส้นประตรงบริเวณเซลล์นั้น แล้วก็มันมาขึ้นตัวของเซลล์ให้ข้างล่างเลยเองโดยอัตโนมัติเลยถูกต้องไหมฮะ หน้าที่เราทำไงครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม enter ครับอ่า เห็นไหมครับว่าคราวนี้มันเปลี่ยนให้เราละกลายเป็น สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทถ้วนนะครับ เราบอกว่าเอ๊แบบเนี้ยมันไม่สวย เราอยากใส่วงเล็บให้กับ ตัวของ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทด้วยทำอย่างไรทำได้ด้วยเช่นกันครับผมอ่ะนะครับ เรามาดูครับใส่ยังไง เราใส่เครื่องหมายเท่ากับเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูครับ ฟันหนูอยู่ตรงงองูนะครับ อยู่ตรงงองูนะครับ แล้วเครื่องหมายวงเล็บเปิด แล้วก็ฟันหนูเหมือนเดิม นะครับผมแล้วก็ใส่เครื่องหมาย and ครับ and นะฮะ and อยู่ตรงเลขเจ็ดนะฮะ อยู่ตรงเลขเจ็ดของคีย์บอร์ด แล้วก็พิมพ์สูตรเหมือนเดิมครับ BahtText โทษนะฮะ BahtText อ่านะครับ ใช้ปวดปุ่มแท็บครับ เพื่อเรียกสูตรขึ้นมา หลังจากนั้นทำไงต่อครับ เราใช้ตัวเดิมเลยฮะ ดี แปด อ่า เห็นไหมฮะ พอเรากด ดี แปด ปุ๊บนะ มันจะขึ้นเป็นวงเล็บอย่างนี้แล้วนะครับผม แล้วก็ใช้เครื่องหมายวงเล็บปิดครับ แล้วก็ ใช้เครื่องหมาย and ปิดท้ายนะครับ ฟันหนู วงเล็บปิด แล้วก็ฟันหนูครับ แล้วก็กดปุ่ม enter ครับ อ่า สังเกตนะครับว่า สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับถ้วนเหมือนกันเลย แต่ต่างกันที่ว่ามีเครื่องหมายวงเล็บเปิดปิดให้เรียบร้อย โอเคนะครับ อ่า ในตอนนี้นะครับ เราเรียนสองสูตรก่อนนะครับ ก็คือสูตรของ Sum กับ BahtText นะครับ Sum คือการรวมผลรวมของชุดตัวเลขทั้งหมด BahtText คือการแปลงจากตัวเลขให้เป็นตัวอักษรในรูปแบบของเงินบาทนะครับผม วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ